ได้สองสีนี้ผสมกัน มันก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง พอดีสีใกล้เคียง คิดว่ามันเดี๋ยวกลัวมองไม่เห็นเวลาเย็บอ่ะ เนี่ยให้จับเป็นสองเส้นคู่แบบนี้ แล้วก็ร้อย ขอโทษตามองไม่ค่อยเห็น แล้วก็ดึงค่อยๆ แล้วก็ วิธีขมวดปม ส่วนใหญ่ก็จะขมวดกันไม่ได้ให้จับแบบนี้ จับ แล้วก็ม้วนแล้วก็ถู ปุ๊บ ดึงขึ้น ก็จะเป็นปม อีกทีลองใหม่อีกที จับแบบนี้ แล้วก็หมุน ให้มันพันนิ้วชี้เอาไว้ แล้วก็ ใช้นิ้วโป้งเลื่อนแล้วก็ดึงขึ้น มันก็จะเป็นปม ถ้าเกิดมันมียาวๆงี้ เราก็ ขมวดใหม่ ให้ถูตรงปลายมันก็จะเป็นปมตรงปลาย เนี่ยปมก็จะใหญ่ขึ้น ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เย็บ ก็ไหนๆก็ตรงนี้มันก็ หลุดด้วย <laughs> ขาดขนาดนี้ นะ อันนี้ มันจะหลุดออกมาแบบขาดตรงเนี้ย ขาดหมดเลย อีกหน่อยมันก็จะค่อยๆเปื่อยยิ่งถ้าไม่ได้ใช้นะเก็บเอาไว้มันก็จะเปื่อยแล้วก็แห้ง เนี่ย ตรงเนี้ย มันก็จะขาดแล้วก็หลุดออกมาเวลาเดินปุ๊บมันก็ จะห้อยยาวออกมาข้างล่าง เสร็จแล้ว ต่อจาก อันที่เราเย็บพื้นติดอันเนี้ยใช้จนเก่าแล้วดูดิเห็นปะนี่ขนาดเย็บพื้นติดมันก็ยังขาดไอ้ตรงเนี้ยเราก็ชุนได้หรือหาผ้ามาปะได้ แล้วก็ ส่วนตรงเนี้ย ใช้ด้ายสีเข้มเย็บให้ดูเพราะว่า จะได้เห็นว่าตรงเนี้ยเราเย็บแบบไหน ไม่งั้นมันเดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเกิดว่า เอาไปเย็บเองก็คือควรใช้สี ให้เข้ากับด้านข้างบนนะครับข้างล่างก็คือช่างมันเพราะมันอยู่ข้างล่าง นะ ได้ เราก็จะใช้2เส้นคู่เสร็จทับ ออกมาให้มันเป็น4เส้นมันก็จะได้หนาหน่อยได้ทนทน แล้วก็เย็บแค่เย็บขึ้นลงอ่ะ คือ จับ ตรงเนี้ยให้มันพยายามให้เป็นใกล้เคียงกับของเขาเนี่ยโค้งๆเงี้ยให้มากที่สุด พอดีอันเนี้ยก่อนหน้านี้ ไม่มีเวลาเย็บก็เลยจะใช้มัดเอาไว้ ปุ๊บ เนี่ยแล้วก็มัด ก็แค่เย็บขึ้นเย็บลงทำยังไงก็ได้ให้มันยึดติดกันกับ ตัวผ้าข้างล่าง มันจะค่อยๆขาดไปทีละนิดทีละนิดนะเราก็ค่อยๆทำไม่ต้องเสียเวลานั่งทำทีเดียวหมดหรือถ้าว่างก็ ทำทีเดียวเลยก็ได้ พยายาม เย็บ ให้คำนึงถึงลายข้างล่างก็ได้แต่ถ้าเกิดเราใช้เองไม่มีปัญหาเย็บง่ายๆเจอตรงไหนก็เย็บก็ได้ ไม่ได้ซีเรียส ทำง่ายๆคิดง่ายๆ เนี่ย มัน ออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ ถ้ามันเป็นแบบบางๆเงี้ยก็ใกล้ขาดแล้วอะเนี่ยอย่างเงี้ย มองเห็นไหมเนี่ยก็ใกล้ขาดแล้วเราก็ ม้วนๆไปเลย เนี่ย เห็นไหมขอโทษที จับให้เนี่ยม้วนๆทับๆไป แล้วเดี๋ยวก็ใช้เข็ม จับกดไปเลย แล้วก็เย็บติดแบบนี้ เป็นแบบนี้ ปุ๊บ เนี่ยม้วนแล้วก็กดแปะไว้ตรงนี้เลย ก็คือมัดอ่ะ เย็บขึ้นเย็บลงธรรมดา มัดมันเอาไว้เลย ไม่ให้มันหลุดอีกแค่นี้เอง แล้วก็เวลาเย็บติดอ่ะ พยายามอย่าให้ ความระยะห่าง ที่ทิ่มเข็มลงเนี่ย อย่าให้ห่างมาก อย่าให้ชิดกันมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาดง่าย ให้มันห่างกันสักประมาณ เกือบครึ่งเซนน่ะ 3 มิล กำลังดี จริงๆก็คือดูตามระยะห่างของผ้านั่นแหละ แต่นี่พอดีผ้าเราก็ ค่อนข้างที่จะชิด อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเปล่า อันนี้ ถ้าเกิดว่า เนี่ย เราเย็บแล้วแบบว่าเผลอไปเย็บเอาด้านบนลงไปปุ๊บ คราวนี้มันก็จะติดกัน นะ ไปไม่ได้ ก็ต้องเลาะออก เลาะออกจะใช้วิธีดึงอย่างเงี้ย ทำให้มันตรงๆ ดึงปุ๊บอย่างนี้ก็ได้ มันจะยาก นะ ตัดเลย ร้อยใหม่ นี่เข็มเราจะเข็มเบอร์ใหญ่นะ เทียบกับเข็มใส่ เทียบกับ คัตเตอร์ ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีที่ว่าเราจะจบงานแล้วก็คือจะขมวดปม วิธีขมวดปมหลายๆคนก็ ทำไม่เป็นนะก็คือ ให้จิก ขึ้นมา แบบนี้เสร็จแล้ว เอาด้ายคล้องก็เหมือนกับเย็บคัตเวิร์กแต่ว่าเราคล้องเนี่ยประมาณ 3-4 รอบแต่เราส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ4รอบ คนๆแล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงแล้วก็กดรูดลงไปให้แน่น แค่นี้ มันก็อยู่แหละ แล้วก็ตัด คราวนี้มันก็ไม่ลุ่ยแล้ว เนี่ย ไม่ลุ่ยแล้วแล้วพอลุ่ยอีกเราก็เย็บใหม่เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยอันนี้ใช้ด้ายสีเขียว คือมีสีอะไรก็เย็บไปเพราะว่า ก็แล้วแต่ว่า ตอนนั้นจะมีด้ายสีอะไร ส่วนถ้าจะเย็บชุนตรงนี้ ก็เดี๋ยวดู